นี่นี่เห็นไหมบานเบอะเลยนี่ค่ะ <laughs> ตาหากินเห็นไหมพี่อารีนี่เยอะแยะนั้น
เก็บย่างจะถ่ายไหม
เก็บเลยเก็บเลย นี่สวยเห็นไหมเท่านี้เนาะ
เออนี่
นี่โอ้ยนู่นอีกข้างในอ้าว
เมื่อกี้พี่ก็อยู่ตรงนี้มองไม่
โอ้ยเนาะผู้เฒ่าเหลือน้อยจะเห็นเห็ดเลย
นี่ไงรอยที่เก็บไปเนี่ย
นี่ค่ะ เก็บแต่ตรงทางเดินเนาะใต้ต้นไม้ไม่ก้มดู นี่เห็นไหมมาเป็นกลุ่มเลยเป็นดอกไม้เลย นี่ โอ้ยสวยมากเลยพี่ตรงนี้พูน ให้นางเนี่ยให้นางงามเก็บ <laughs> สวยเก็บ เต็มถุงเต็มถุงใส่หมวก นี่ค่ะ เอาฟั่ม นั่นนั่นนั่น กะว่ามาเดินดูสักนิดนึงอุตส่าห์ไหนไหน พูนมาดามค่ะ ข้างในด้วยพี่นุ่นข้างใน สวัสดีค่ะทุกคน อยู่ป่าอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้เข้าป่าอีกแล้วค่ะวันนี้พามาเห็ดอันนั้นค่ะเห็ด เห็ดแตรดำค่ะ เพิ่งถึงป่าค่ะหอบ เดินขึ้นเขามาค่ะหอบ เอ่อถ้าว่าป่าข้างบ้านจะมีเสียงเครื่องบินนะคะ เครื่องบินจะมาบ่อยค่ะความเป็นทางผ่าน <laughs> เป็นทางผ่านเครื่องบินค่ะ นี่ค่ะ เพิ่งมาถึงป่ากันค่ะ หาเห็ดแตรดำ ป่านี้จะมีเห็ดแตรดำค่ะปกติเก็บมาสามสี่ปีแล้วค่ะ ไปค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่า จะมีไหมคะ เหนื่อยเหนื่อยค่ะ หอบ นี่เจอแล้วเจอแล้ว เจออยู่พี่แต่ว่ามันดอกยังเล็ก มันแห้งด้วย เห็ดแตรดำใช่ดอกใหญ่พวกพี่เลือกกันหมดแล้ว <laughs> อยู่ใกล้บ้านก็ยังไม่ได้เก็บเลยปีนี้พวกพี่รู้ก่อน นี่ค่ะเห็ดแตรดำ
ก็แห้งอย่างนี้แหละ
เห็ด
ที่มิโกอ่ะ
ไม่ใช่เห็ดดำใช่ไหม
เห็ดดำอย่างนี้แหละ
เห็ด ไม่หมายถึงว่ากลายเป็นสีนี้เลยไม่มีฝน
เออฮะสี
เห็ดลาย
เออฮะ
<laughs> เห็ดไม่มีฝน
อ๋อนู่นฮะ
ดอกเล็กๆอะเยอะ
จุกฮะเออเล็กๆ
เสียงเครื่องบินมาพอดีค่ะ นี่ค่ะดอกเล็ก ดอกเล็กๆเยอะ ดอกใหญ่เพื่อนมาเก็บหมดแล้ว เหลือแต่
มากับแอปเปิลสองรอบก็มากับ
ก็นั่นแหละมากันสองรอบแล้วไอ้พิษด้วยสามรอบแล้วมันก็หมดเนาะป่าแค่นี้เอง ก็เหลือตาพวกพี่ไง <laughs> ไอเราว่าใกล้ๆบ้านนี่จะเอาไว้ค่อยเก็บโอ้ยพวกพี่ก็มาบุกเสียก่อนเนาะ
ก็ ก็พี่ได้แล้วไปโชว์ไอ้เปิ้ลไงเปิ้ลก็เลยมา ไอ้เปิ้ลก็ว่าเฮ้ยมาไม่บอกเหมือนกับไก่อะมาไม่บอกเลย
หืม เอ๋ส่งรูปไปให้พี่ตาไง ต้องเข้าที่รกๆไง ที่พวกพี่ยังหาไม่เจอ <laughs> ถ้าที่ว่ามันไม่รกพี่พวกพี่เก็บหมดแล้วไง ใช่ไหมล่ะ เอ้ยเนาะแอบมาเก็บกัน อุตส่าห์เฝ้าอยู่ตั้งหลายปี
เนอะ
<laughs> ไอพิษก็ไม่ส่งข่าวบอกเลยวันนั้น
เออพี่
เพิ่งมาบอกตอนค่ำแล้วส่งรูปไปให้ดู ไม่ใช่กินนี่แต่ว่าไง
ได้หลายดอกใช่ไหม
หลายดอกอยู่
เออพี่มันเพิ่งขึ้นมั่งเลย
มันไม่เพิ่งขึ้นหรอกพวกพี่หาไม่เจอ
เออพี่ไม่ได้บุกเข้าไปไง
เหลือตาพวกพี่ไง
ดอกโตแล้วใช่ไหม
ก็ใช้ได้อยู่ หาเห็ดหาเห็ดไม่ได้มาไม่ได้มาซื้อในห้าง มันต้องบุก <laughs> หาเห็ด
เออพี่ไม่ค่อยบุกเข้ามาหรอก
นี่ นี่ตรงนี้สวย เห็ด เห็ดแรดำแต่ไม่ค่อยดำค่ะ <laughs> เพราะว่า ไม่โดนฝน กลายเป็นสีเทาเลยค่ะ เยอะนี่ค่ะปลานี้ปีที่แล้วก่อนมาเก็บ แต่ว่าปีนี้ก็ยังไม่ได้มาเก็บ พี่ก็มาเก็บกัน เคยว่างแต่ไปเก็บเห็ดมันปูอยู่ค่ะ เจอไหมพี่อารี จ๋า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไก่เก็บตรงนี้แป๊บหนึ่ง ดอกนี้ นางงามค่ะ เห็ดจะกรอบกรอบ <laughs> ไม่โดนฝน เครื่องบินก็มาบ่อยนี่ค่ะแถวนี้ บินอยู่บนหัวนี่ค่ะ แต่ว่าเสียงรบกวนไก่ก็ตรวจด้วยนะคะ นี่ค่ะเด็กเล็กเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องบิน เสียงเครื่องบิน กำลังเกิดเยอะค่ะแต่ว่าเดินเหยียบ เขาก็ไม่ค่อยโตแต่เดินเหยียบค่ะ มันมองไม่ค่อยเห็น นี่ค่ะเล็กๆเล็กๆเอาไว้ก่อน กระตีดนึง โอ้ยค่ายาว ไอ้ตรงพี่อะ นี่มันเกิดกลางทางเต็มเลยพี่ นี่มันเกิดกลางทางเดิน อย่าบุกเยอะอย่าบุกเยอะมาดาม <laughs> เดี๋ยวชุดเลอะ ฮะ เดี๋ยวจะขึ้นรถไฟไม่ใช่เหรอ ผีก็จะ ผีก็จะขึ้นรถไฟกลับ ไปหาน้องสาวค่ะ แต่ว่าแกโร่น้องแกยังไม่มารับไกก็เลยพามา แกเพชรเสียก่อนค่ะ <laughs> เนี่ย เออไม่ต้องหาเยอะหรอกปล่อยให้ไก่เก็บมั่ง ดอกแก่ๆก็เอาได้ใช่ไหม เหรอเพราะเขาก็ต้องเอาไปตากแดดอยู่ดีใช่ไหม อึ๊บขาใหญ่เครื่องบินจะมาบ่อยนะคะตรงนี้ค่ะเพราะว่าทาง ทางเครื่องบินบินผ่านค่ะบนหัวไก่นี่ค่ะ
เล็กๆนะพี่ไม่เก็บไงเก็บเอาไว้
นี่ปีที่แล้วตรงนี้ เยอะมีแต่ดอกสวยๆ
เออ
กองไม้นี่แกจำได้อยู่ มาเก็บอยู่ปีที่แล้ว
อือหือ ที่ วันนั้นพี่ทำราดหน้าแล้วใส่ไปก็ไก่ไม่กินเลย
อ๋อที่ อ๋อที่พี่ชวนไก่มากินนั่นเหรอ
เออไก่ก็กินไม่กินนะเขี่ยเห็ดทิ้ง
ไม่เคยกิน
อุ้ยไม่
ดำจนน่ากลัว
อุ้ยอร่อยไม่ไปเคี้ยวตรงนั้นนะพอ
เครื่องบิน
เออทำราดหน้าแล้วโยนใส่พักนึงก็ขึ้นมาโอ้โหลองชิมสักดอกก็จะติดใจ
มันต้องลวกก่อนไหมหรือว่าใส่สด
ใส่สดๆใส่ไปเลย
ๆ
ไม่ต้องลวก ก่อน
พี่มาย่ำก่อนแล้วไง
ถ่ายใกล้ๆพี่มันไม่ชัดเลย
ไม่เป็นไรไกลๆไกล
อืม
เล็กเกินไว้ก่อน เอาเลย <laughs> กองเชียร์บอกเอาเอาอยู่นั่น ไว้ให้เพื่อนเก็บมั่ง
ไม่มีใครมาแล้ว
พูน เอา <laughs> กองเชียร์เอาเอา
ไม่มีใครมาแล้ว
ไว้ให้คนอื่นกินมั่ง เราเก็บแบบมีน้ำใจ นี่ เก็บไปคนเดียวหมดเพื่อนก็อดไง
เท้านั่นพี่ทิ้งเอาไว้
นี่ได้เยอะอยู่ค่ะ มันไม่ดำเท่าไหร่นะปีนี้
มันดำอยู่นี่
มันกลายเป็นเห็ดเทา
เออ
เพราะว่า
นี่ไงมันเอาไปก็จุกนี่อีกกระจุกหนึ่ง
เอาอีกเหรอ
แต่มันมัน
ไม่ถ้าเล็กเกินไม่เอานะพี่สงสารมัน ค่อยมาเก็บเอาใกล้ๆบ้านนี่
ทีนี้มันมาเร็ว
มันหิมะเยอะไง
มัน
เล็กๆ
กลาง มาเรื่อย กลางเดือนแปดนะทุกทีมันออกกันยาต้นเดือนกันยา
ก็นั่นแหละที่แกยังไม่ย้ายมาดูเพราะคิดว่ามันยังไม่ออก เช้าเช้า เช้าเช้าตาลาย อ่ะพี่ฮารี พี่ฮารี เช้าเช้ามันตาลาย
เรือน้อยมองไม่ค่อย
สาวเหลือน้อย มาเก็บ เก็บเห็ดดำเช้าเช้าตาลาย สาวเหลือน้อย เกิด เกิดห่างๆค่ะ ไม่ค่อยเป็นกระจุกใหญ่มันปีก่อนค่ะ อ๋อหลายปีก่อนใช่ไหม ทีนี้พอรู้ว่ากินได้เก็บไม่หยุดเลยใช่ไหม ดอกมันจะ เล็กๆเยอะค่ะ ทำไมอะ ตาไม่ค่อยดีไงสาวเหลือน้อยไง สาวเหลือน้อยมองเห็นไม่ค่อยเห็น นี่ดอกเล็กเต็มเลย เห็ดหนังไก่ อือฮึ พอๆกันเละ เห็ดหนังไก่ค่ะ นี่นี่นี่เห็นไหมบานเบอะเลยนี่ค่ะ <laughs> ตาหากินเห็นไหมพี่อารีนี่เยอะแยะนั้น
เก็บย่างจะถ่ายไหม
เก็บเลยเก็บเลย นี่สวยเห็นไหมเท่านี้เนาะ
เออ ดอกใหญ่
ก็เห็นแล้ว บอกแล้วตรงนี้ตาหากิน
นี่ นี่มันใหญ่จริงขนาดนี้ถ่าย ไม่ได้บุกไง
ไม่ได้กินหรอก
อืม
<laughs> นี่ค่ะป้าดอกนี้พี่อารีเท่าลำโพงเลยอะ
เออพี่ไม่บุกไง
แต่มันมันกินได้ใช่ไหมใหญ่แบบนี้
ได้ได้หมด
แต่มันอ่อนเนาะกบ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 
เออได้หมด
เออ
ยำนะลวกแล้วนะ ลวกแล้วก็ยำ
โอ้ยสวยสวยพี่อารี
ใส่พร้อมกับลวกก่อนแล้วก็ยำใส่พร้อมกับไอ้นี่ไง
เออดูนี่
ต้นหงต้นหอมอ่ะ
พี่อารีดูนี่ ดูนี่ เมื่อยใช่ไหม
โอ้โหนี่นี่นี่ดำดำนี่
เอออย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บ
ริมขอนไม้นี่มาถ่ายนี่
ช้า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 พี่ เครื่องบินมาอีกแล้ว บอกเลย
เนี่ยยำอร่อย
โอ้ยเยอะแยะ
ถ้าจะยำนะใส่เนี่ยลวกแล้วใส่พร้อมกับต้นหอม
เอาเต็มถุงทีนี้
เออ
ถ้ามันแก่เกินเอาไว้เนี่ยเนาะ
เก็บกินได้หมด
โอ้ยมันเป็นเชื้อปีหน้ามั่งพี่
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้ ไอ้น้อยๆมันก็มี น้อยๆมันก็มี
อันนี้มันบานจน
บานก็จะไปเอางั้นก็เอานี่นี่นี่เอานี่มา
เอออันนี้มันบานเกินจนเหี่ยวแล้ว เจอของดีเล่นไหมกลุ่มมาเลอะเทอะเลย
พี่ไม่ได้เข้ามา
ฝรั่งก็กินไหมเห็ดนี้
กินตัวชอบเลย
อ๋อตัวชอบ
เออนี่อยู่ตรงนี้นะ
เยอะอยู่พี่ตรงนี้ พี่ไม่ได้เข้ามาใช่ไหมวันนั้น
ลามลามซอส
วันนั้นไม่ได้เข้ามาใช่ไหม
ไม่ได้เข้าเข้ามาก็หมดแล้วกัน
บอก ว่าไหมบอกแล้ว มันรอไก่ไงเห็ด <laughs> เห็ดมันรอไก่ไง
พี่เดินชวนหนีไงเปิ้มจะเดินไปหาพี่บอกไม่เอา
เหนื่อยใช่ไหม มันรอ
กลับได้เยอะแล้วไงเต็มตะกร้าเลยกลับ
ไหนว่าเก็บกันน้อย ได้เต็มตะกร้าเลย ตรงนี้ก็
เข้าสารพี
กำลังสวยตรงนี้
ดอกเข้าสารพี
คนดวงดีเห็นไหมมาเก็บ คนดวงดีมาเก็บเห็ดก็เจอเห็ด
ใช่ไหมเหนือดวงคู่กับเห็ด
ใช่
น่าจะเจอเงินเจอทอง
พอน้ำเพชรยังว่าเลยว่า พวกเธอไปเก็บเห็ดในป่ากันนี้ อันถ้าไปหาเงินหาทองพวกเธอคงคงรวยกันแล้ว
นี่พ่อน้ำเพชรจะกินรู้จัก
แกถึงบอกว่าไปหาที่ไหนอะทอง
มัน มันรู้จักไหมเห็ดอย่างเงี้ย
รู้จักแต่แกไม่ค่อยกิน
นี่เวลาผัดขลุกขลิกก็ใส่หน้าเนื้อเขาอ่ะ นั่นน่ะผัดผัดเนยเขาอ่ะก็ใส่หน้าเนื้อเขาอ่ะที่เขากินเนื้อน่ะ
เล็กๆแกจะกินเห็ดผึ้งหวานแกชอบ
ไอ้นี่ก็อร่อย เหมือนเห็ดผึ้งหวาน นี่อร่อย ไอ้นี่ยังได้เคี้ยว
โอ้ยเยอะ เอาเลยผึ้งหวานไม่เคี้ยวอ่ะกลืนเลยเหรอ
นิ่มกว่าไอ้นี่
ขอโทษค่ะ <laughs> ผึ้งหวานกลืนเลยเหรอ
โอ้ไอ้ผึ้งหวานมันนิ่มกว่า
หุ่นเยอะแยะเยอะแยะ
เยอะ
สวยตรงนั้น
ขึ้น
นี่ดอกสวยพี่อารีดูนี่
เออ
มากับคนสวยก็ได้เจอเห็ดสวย
จ้า
พามาดามมาเก็บเห็ดดูใส่รองเท้า มาดามมาดาม มาดามจะกลับไทย
เอ้ย
ย้ายสัมมโนครัวกลับไทยค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวแบ่งให้พี่สักนิดไปให้น้องมันชิม
นี่นี่พี่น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 ี่ นี่
เออ
เก็บเลย
เออ ให้ให้ให้ย่าให้ยายให้ให้แม่ผัวชิม
นี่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  โอ้ย
นิดเดียวพอเพราะของพี่มีบ้างแล้ว
ฮุบนี่
ที่พี่บ้างนะพี่ล้างแล้วใส่ตู้เย็นนะมันไม่เหี่ยวง่ายๆ
เต็มเต็ม ไป ไปเอาถุงไหมพี่ หรือว่าใส่เสื้อเอาเดี๋ยวเต็มแล้ว
ใส่
ใส่หมวกเหรอ นี่เต็ม
เอาใส่เสื้อพี่มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเต็มถุงแล้วค่ะ
เสื้อพี่ข้างหลังเป็นหนังอยู่
ไม่เอาไม่เอาพี่ ยัดเอา นี่ขนาดเราเลือกเก็บแล้วนะเนี่ย โอ้ยังเยอะแยะ อ๋อดูแต่ละดอก สวย ระวังล้มเด้อพี่ ตรงนี้ ตรงนี้ที่หากินไก่ ไก่จะรู้ว่าตรงนี้ดอกใหญ่ นี่ โอ๊ยโอ๊ยระวังพี่นี่ นู่นอีกนู่นอีก พี่อย่าบุกเด้อเดี๋ยวล้ม ใส่รองเท้านั้น โอ้ยสวยมากเลยพี่ตรงนี้พูน ให้นางให้นางงามเก็บ <laughs> สวยเก็บ เต็มถุงเต็มถุงใส่หมวก นี่ค่ะ เอาฟั่ม นั่นนั่นนั่น กะว่ามาเดินดูสักนิดนึงอุตส่าห์ไหนไหน พูนมาดามค่ะ ข้างในด้วยพี่นุ่นข้างในเก็บล้วงนู่นนาย มาดามย้ายกลับไทยพามาเก็บเห็ดก่อน อำลาสวิต นู่นข้างใน
วันวันสุดท้าย
นู่นเยอะอะพี่ นั่นแหละนั่นแหละตรงมือเลย มันลกหน่อยนะคะนู่นข้างในอีกนะ โอ้ยเอาหมวกไก่ไปใส่เลยเนาะ
อือหือ
ข้างในอีกเออ มันรกนะคะ โอ้ย เก็บเห็ดใส่หมวกค่ะ <laughs> สุดยอดเก็บเห็ดใส่หมวกแอบดีดีอ่ะ นอน เอาหมวกก็ล้นทีนี้ อุตส่าห์เอาถุงเล็กมาเนาะลูกนี้เอา อุ้ยนู่นข้างในอีก เอา นู่นนะ ป้าดไปข้างในข้างใน กำลังสวยตรงนี้ เห็ดก็เยอะ แบตโทรศัพท์ก็จะหมด ถุงก็เต็ม หมวกก็เต็ม เต็มถุง ไม่รู้ทีมใครแหละ ใครจะไปก็ไป ใครจะไปก็ไปเลย ไม่รู้ทีมใครไม่ใช่ป่าเรา จ้าพี่ แบตเตอรี่จะหมด แบตจะหมดค่ะ ฮะ นี่โอ้ยนู่นอีกข้างในเอ้า
เมื่อกี้พี่ก็อยู่ตรงนี้มองไม่
โอ้ยเนาะผู้เฒ่าเหลือน้อย จะเห็นเห็ดเลย
นี่ไงรอยที่เก็บไปเนี่ย
นี่ค่ะ เก็บแต่ตรงทางเดินเนาะ ใต้ต้นไม้ไม่ก้มดู
ไม่เห็นข้างหลัง
นี่เห็นไหมมาเป็นกลุ่มเลยเป็นดอกไม้เลย นี่ ดอก เล็กๆ เล็กๆไว้ก่อน ในนี้แห้งเลยค่ะ บางดอกแห้งกรอบแล้วค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ เก็บแป๊บเดียวค่ะ ได้มาเต็มนี่เลยค่ะ แบ่งให้ผีก็ไปด้วยค่ะขึง นี่ค่ะ เห็ดแตรดำค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยดำไม่ค่อยดำปีเพราะว่า เขาไม่ ไม่ไม่ได้ฝนอะค่ะ นี่ค่ะ พอดีกองไก่แสงไม่ค่อยนั่นด้วยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเก็บไหมค่ะวันหลัง <laughs> วันนี้รีบเก็บค่ะ ได้มาแค่นี้ค่ะ เต็มถาดเลยค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ